เป็น ID ฟิตเองนะ
เริ่มมา
ซึ่งทำ full เลี้ยวภูไว้นะครับ แล้วก็รอบนี้เราจะเปิดตามล่า
เดียโก้โจต้า
โจต้า เราจะเปิด 4 ครั้งนะครับ เพื่อโชต้าเป้าหมายหลักเลย ถ้าได้โชต้าคือหยุดไหม
เอ้ย ไม่อยากได้โชต้า
เอา
จริงๆนะอยากได้แบบ
เคส
อยากได้แบบ
เอาโต <laughs> มีชูชูด้วย
อยากได้พรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีกเอาโชต้านะ
ถ้าลาลิกาแล้วกุนเด้มาเขาโคตรฮาเลย
เมื่อเจ้าต้องการ เอ้า สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับผม
พบกับพวกเราอีกแล้วครับผมสองคนพ่อลูกนะครับผม bomzaghi4 นะครับ
ฟอฟสกี้โฟนครับเอ้ย ผิด
เดี๋ยว ช่างเถอะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด
อะไรอะ
อันนี้เป็น ID ฟิตเองนะ
เริ่มมา
ซึ่งทำ full เลี้ยวภูไว้นะครับ ตอนนั้นเปิดเจอราร์ดนะครับ แล้วก็จริงๆได้ ชาบี้อลองโซนะ แล้วก็เฟอร์นันโด โตเรสนะครับผมได้มาแล้วด้วยนะครับผม แล้วก็รอบนี้เราจะเปิดตามล่า
เดียโก้โจต้า
โชต้านะครับ ผม stream ไปเปิดไป2 ID ไม่ได้เลยยังไม่ได้โชต้าเลยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าได้จะรีวิวให้รับชมกันแต่รีวิวแน่นอน
พี่
แต่ว่าจะเป็น ID ไหนก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนแพ็ควันจันทร์นะครับ ก่อนที่จะไปเปิดกันนะ ประชาสัมพันธ์แพ็ควันจันทร์นิดนึงนะฮะโคนามิได้วางแผนไว้ล่วงหน้า2แพ็คเลยนะครับ ก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะ วันจันทร์ที่ 1 วันที่1นะครับเป็นเรอัลมาดริดนะฮะมี
วันที่หนึ่ง
8 คนนะครับคาริมเบนเซม่าทิโบกูตัวนะครับเฟเดริโกบาลเบเด้นะฮะอันโตนิโอลูดิเกอร์นะครับผม มาโก
อลอน
อาเซนซิโอนะครับ
อาเซซิโอ
แล้วก็อิโดคามาวิงกานะครับผมนาโชดานี่เซบายอสนะครับผม8คนนี้ใครทำ full มาดริดอยู่ก็สวยๆไปแต่ว่าเรายังไม่รู้นะว่าค่าพลังตันเท่าไหร่นะครับก็รู้อีกทีหนึ่งตอนแพ็คมาด้วยนะครับ9โมงเช้าวันจันทร์หน้านะครับวันจันทร์ที่ถึงนี้นะฮะส่วนอีกแพ็คหนึ่งนะฮะวันจันทร์นู้นวันจันทร์ที่เดี๋ยวดูปฏิทินนิดนึงวันจันทร์ที่8นะครับวันจันทร์ที่8นะครับเป็นเชลซีนะครับ
เชลซี
Club Selection นะฮะเปิดได้
ใช่เหรอ
3ครั้ง
ไม่ได้มาห้องกันเหรอ
ไม่อันนี้วันที่คือเดี๋ยวจะเป็นช่วงวันหยุดยาวของทางประเทศญี่ปุ่นเขานะครับก็เลย
โอ้ อ๋อก็เลย ทำไว้ล่วงหน้าเลย
ใช่เขาเลยทำไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมโอเคเชลซีก็เพิ่งมาไปตอนเอเวอร์ตันปะ
ไม่รู้
หรือจำเรื่องนั้นมันเรียกพู
หรืออาร์เซนอล
เชลซีอาร์เซนอลมาไป
เพิ่งมาจันทร์ที่แล้ว
นั่นแหละ
เอ้ยจันทร์
นู่นช่างเถอะอะ
อะไรเนี่ยจันทร์นู้นเลย
กองเต้เมนดี้โควาซิตเบนชิเวลนะฮะแอสซิเกต้านะฮะพูลิซิสคริสเตียนพูลิซิสนะฮะ
แล้วก็
มิคาโลมูดิกนะแล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผม8 คนนี้ใครทำ
โมดิ โมดิ โมดิ
full เชลซีอยู่นะฮะก็เพิ่งแพ้ไปอ่ะแลมพาร์ดมาคุมนี่แพ้4 นัดรวด5นัดรวดเลยนะ
ไม่มีเสมอนะ น้ำผัดคงไม่ดี
มันมีหลายปัจจัยนะให้กำลังใจกันต่อไปครับผมอ่ะโอเคไอดีนี้ก็อย่างที่บอกไป
ทำฟู
ทำ full เลี้ยวพูไว้นะครับเดี๋ยว
แล้วก็แมนยูครับ
แมนยูด้วยใช่ไหมแต่ว่าแพ็คนี้ไม่มีแมนยูนะไปเล่นฟรีมาแล้ว1ครั้งนะฮะเดี๋ยวกดรับก่อนเราจะเปิด4ครั้งนะครับเพื่อโชต้าเป้าหมายหลักเลยถ้าได้โชต้าคือหยุดไหม
เอ้ย ไม่อยากได้โชต้า อยากได้ตัวอื่นนะครับอยากได้แบบจริงๆนะอยากได้แบบ
เอาเคส
อยากได้แบบ
มีชูชูด้วย
อยากได้กุนเด้อะครับจะได้แบบ
อันนี้เดี๋ยวใครได้ยิน
ไม่ยอง
เดี๋ยวเทพแห่งเทพีโชคชะตาจะได้ยินใช่ไหมเดี๋ยวเทพีโชคชะตาได้ยินนะ
อยากได้แบบกุนเด้อยากได้คามาวิงก้าร่างใหม่ไงอยากได้แบบตำแหน่งใหม่แล้วก็
ระวังจะสมพรปาก
อยากได้แบบมาฟี่อะครับ
เฮ้ยจาคอบเมอร์ฟี่โอเค
เฮ้ยอยากได้ลีคังอินอะดูโอเคอยู่ลีคังอินอะ มีดับ
ไม่อยากได้โชต้าใช่ไหม
โชต้ามันกาวไม่อยากได้
อันนี้เอาเคสใช่ไหม
ใช่ เอ้ยอันนี้ของจริงเลยของจริง
เดี๋ยวเทพีแห่งโชคชะตาเขาจะได้ยิน
สุดแล้วคามามิงก้าอยากได้สุดแล้ว
โอเค
มา
ลองดูถ้าได้หยุดเลยไหมถ้าได้ตามที่ต้องการหยุดเลยปะ
ใช่อยากได้แบบคามามิงก้า
เปิดฟรีก่อนเปิดฟรีก่อนหนึ่งครั้ง
อยากได้คามามิงก้ากับกุนเด้
ครั้งแรกครับไป
แบบคามามิงก้ามาได้ไหมอ่ะโอ้โห
สมหวังนะ <laughs> ไปลีกไหนครับ
อย่าได้โอ้ไม่โอ้เดยอง
ลีกเดยองเอาไว้เปิดหม่งไว้เปิดหม่งเรามีแบ็คแฮมอยู่แล้วนี่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ใช่ถูกแล้ว
อะไรวะไม่มีอยู่คนเดียวเลยนะ
มีคนเดียวลีกนี้นะ
โอ้คามามิงก้าไม่มาอะไรวะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าลูกเดยองร่างนี้โอเคป่ะ CF 92 นะครับขอดูแป๊บหนึ่งว่าสไตล์ Fox in the Box โอ้ย Fox in the Box สูง
หมาป่า
188 ตัวนี้จะเก่งเรื่องเปิดหม่งนะแต่ร่างนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ฮะเปิดหม่งดีเหรอ
ลูกหม่ง heading 93 heading 93 นะครับจัมเท่าไหร่จัม82
อุ้ยดีนะ
มี skill Aerial ป่ะ Aerial มีด้วย Super Sub มีอ้าวเป็น Super Sub ถ้าใครชอบเปิดโหม่ง gaming เอาไว้ลงมาในช่วงนาทีบาปนะครับใส่ Super Sub เปิดโหม่งได้นะครับ
เพิ่มโหม่งเข้าประตู
คิดในแง่บวก
แต่ฮาแลนด์ดีกว่า
เปิดฟรี1ครั้งนะครับเหลืออีก300ถ้าได้ตัวที่ต้องการคือจบ
อยากได้กุนเด้กุนเด้เล่นแบ็คขวากุนเด้แบบมันดีโอ้กุนเด้ไม่มาวะอยากได้กุนเด้ครับ กุนเด้ อยากได้กุนเด้ครับทุกคน กุนเด้มันตอนนั้น99โอ้โห อยากได้กุนเด้
นั้นไปลาลิก้าเลย
ลาลิก้า
ไปลิก้า
อู้มาทำไมวะมาทำไมลีอู้อยากได้กุนเด้ กุนเด้
เสื้ออะไรเสื้ออะไรโอ้ เวสต์แฮมเวสต์แฮม
เราไม่อยากได้เราต้องการกุนเด้
for now for now
ก็ได้กุนเด้กุนเด้
ครั้งที่2ผ่านไปครับผม
ใครวะปาริโอบอลดินี่
for now for now
กุนเด้ไม่มาวะ
พรีเมียร์ลีกมันมี3ตัวออกไปแล้ว1นะก็เหลือจาคอบเมอร์ฟี่กับ โชต้า
อยากได้มอร์ฟี่
ฮะ
กุนเด้มอร์ฟี่โชต้าอย่ามาโชต้าขอ
ไป
อย่ามาโชต้าอย่ามาอย่ามา อย่ามานะโชต้า อย่ามาโชต้าอย่ามานะอย่ามา
จริงเหรอ
ใช่ใช่
คิดอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม ไปลีกไหนครับ ฟรีวิน เอาไปโอตาเมนดี้ไป เอาโอตาเมนดี้ไปซะ
อย่างนั้นก็ได้ฝรั่งเศสเอ้ยอาร์เจนตินาแชมป์โลกแชมป์โลก เบนฟิก้าแชมป์โลกแชมป์โลก
เหลือกี่ครั้ง
เริ่มไม่
เหลืออีกหนึ่ง
เริ่มไม่ดี
เอาถามจากใจจริง
ไม่เลย
โชต้าไม่เอาใช่ไหม
เอา
เอาใจจริงนะเอา
เล่นมุกปกติ
อยาก ได้ที่สุดเลย
อยากเล่นแบบเล่นมุกอะไรวะแบบอยากได้โชต้าไม่ได้
อ๋อ
มุกนี้เราลองเล่นก่อน
เดี๋ยวเลือกกี่ครั้งพ่อเปิดให้ดีกว่า
ว่าได้
พ่อเปิดให้ดีกว่า
เฮ้ยจะโดนเริ่มมาแล้วโดนกำลังแบบเดินมาอยู่อันนี้ก้าวสุดท้ายแล้ว
ดู ฮะ ไปทักทายลิเวอร์พูลก่อนไปทักทายลิเวอร์พูลก่อนรู้สึกว่าจะมีตัว standard อยู่ปะมีไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่ได้ซื้อไปด้วย
อุ้ยเอเลียดเอาเอเลียดก็ได้เอเลียด
ทักทายเนี่ย
เอ้ยต้องทีมปัจจุบันลองทีมปัจจุบันก่อนลองทีม
ตอนรับน้องใหม่ตอนรับน้องใหม่นะเดี๋ยวโช ต้ามาเล่นปีกซ้ายแล้ว
ดีอาร์มาเล่นปีกขวาซาร่าเจ็บ
ซาร่าเก็บ
เจ็บ
หน้าเป้าไม่เอาตอเรสเอากักโปมาไหม
ทีมปัจจุบัน
อ๋อปัจจุบันโอเคโอเค โอกาสครั้งสุดท้าย
Cancel หนึ่ง
โอกาสครั้งสุดท้าย
cancel สองเอ้ยอย่าเพิ่งใช้สูต
อยากได้โชต้าสุดๆแต่ทำเป็นเหมือนไม่อยากได้
รนี้ดีกว่า นี่สูตรนี้มี double touch ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน double touch
ไปฮะโอกาสสุดท้ายของนายแล้วนะครับ
พรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีกอ้าวโชต้านะ
ถ้าลาลิกาแล้วกุนเด้มาเขาโคตรฮาเลย
เมื่อเจ้าต้องการ เอ้า50 50ละ เอ้ยพรีเมียร์ลีกมี4ดาวด้วยเหรอ
ไม่ได้บอกเลยอยากได้มอร์ฟี่โอ้โหอะไรวะ
อ๋อเมอร์ฟี่4ดาวเหรอเพราะนึกว่า5ดาวเนี่ย5การ์ตูนด้วย <laughs> พ่ออยากเล่นเหมือนกันนะแต่ว่าเฮ้ยพ่อนึกว่า5ดาวอ่ะเนี่ย
ไม่ต้องฟูลนิคาเซิลดีกว่า
เฮ้ย แล้วเปิดได้แค่นี้
ไม่น่าบอกเลยว่าพรีเมียร์ลีกโชว์ใต้มาเอามอร์ฟี่
โอ้โห
อะไรวะพอแบบพูดแบบ เล่นๆมันกลับไม่มา
โอ้โหเล่นมุกไม่ได้ผลละ
ตอนเล่นจริงแล้วเล่นจริงโอ้โห
ผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับผมบางคนไม่ใช่บางคนหลายคนนะฮะถามว่า Player of the Week รอบนี้เนี่ยเปิดฟรีได้2ครั้งใช่ไหมเพราะมีข้อความว่า Player of the Week คูณ2นะครับผมเปิดฟรีได้2ครั้งจริงแต่ว่า2สัปดาห์2 week 2แพ็คนะครับคุณดูที่ end in 13 day ก็คือเหลือเวลาอีก14วันก็คือหมดวันพฤหัสนู้นเลยนะครับ
คืออะไร
คือภายใน14วันนี้ Player ของรางวัลในหน้าจอนี้คือมันมีช่วงเวลา14วันเห็นไหม นะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นกิจกรรมอีเวนต์ทั้งหมดเนี่ยเราได้ของทั้งหมดตามหน้าจอนี้นะครับหมายความว่า Player of the Week ที่คูณ2เนี่ยมันแบ่งครึ่งนะสัปดาห์ละชิ้นนะเปิดฟรี
โอ้อะไรเนี่ย
สัปดาห์ละชิ้นนะครับผมก็เดี๋ยวแพ็คหน้าก็จะมาอีก7วัน Player of the Week นะครับก็เปิดฟรีอันนี้เขาแค่สรุปมาให้เปิดฟรีครั้งหนึ่งไง
อีกแค่13วันนะ
ไม่ก็ คืออันเนี้ยเขาสรุปมาให้ว่า
อ๋อของรางวัลทั้งหมดที่ได้ใน13วันนี้
ใช่ของรางวัลทั้งหมดที่ได้ใน2สัปดาห์นี้เพราะว่าเดี๋ยวญี่ปุ่นเขาจะหยุดยาวเขาจะไม่มีทีมงานมานั่งทำนู่นนี่นั่นนะเขาก็เลยแบบทำแคมเปญนี้ขึ้นมาแต่เขาอันเนี้ยนะเขาสรุปให้นะครับว่า Player Week นี่คูณ2นี่คือ2สัปดาห์นะเพราะว่าไอ้แพ็คโชต้าแพ็ค Player Week ล่าสุดเนี่ยก็จะหมดวันพฤหัสหน้าเดี๋ยววันพฤหัสก็มีมาอีกรอบนึงนะฮะก็คือ week ละรอบนั่นแหละนะบางคนไม่ใช่บางคนหลายคนเข้าใจผิดนะฮะถามใน stream เยอะนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครดูจบก็จะเข้าใจนะครับหรือบางคนอาจจะดูแล้ว
โอ้โหอะไรวะ
นะครับประมาณนั้นนะครับผมไม่ได้สัปดาห์นี้นะฮะสัปดาห์นี้ได้ฟรีครั้งเดียวนะครับส่วนโชต้าก็อดไปสำหรับฟินนะฮะ
พ่อเปิดไหม
ไม่เปิด
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่เอา
ทำไมอย่าบอกเห็นคนอื่นเกลือไม่อยากเปิดเลย
ยังไม่ได้เปิดฟรีเดี๋ยวว่าจะทำเปิดฟรีด้วยจะได้เปิดทีเดียวเนาะแต่มีทีมที่ทำ
ถ้าได้
full ลิเวอร์พูลอยู่ไว้หลายตัวแหละ
คิดว่าจะทำอะไรดี
ทำอะไรยังไม่ทำแล้วจะปิดคลิปแล้วฮะจะทำอะไร ลบอะไรน่ะ
ทำเยอะ
ทำไมจะดูว่ามีคอเซิลมีเยอะหรือเปล่า
มา
ไม่ดูอะทำเลยเหรอ
ใช่ทำเลยเดี๋ยวให้ซื้อตัว อะไรเฮ้ย
เฮ้ยมีสอง
อีซัก
เอาอีซักมีอยู่แล้วเอ้ยมีการ์ดเขียวซื้อ
บอลฟี่
เฮ้ยการ์ดเขียวมีสาม
แม็กซิแมงเป็นไง3ตัวรุก
เฮ้ย การ์ดเขียวมี3ตัวเลยวะเนี่ยคอเซิล
เฮ้ยสมมติการเขียวหมดเลยเนี่ยการเขียวหมดเลยคือ
แต่มันเคยมี แพ็ควันจันทร์อยู่นะนิโคลเซนอ่ะแต่วันนั้นตอนนั้นเราไม่ได้เปิดใช่ป่ะ
เพราะว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
เราไม่คิดว่ามันจะฟอร์มดีขนาดนี้สำหรับปีนี้นะเป็น Big Six Big Six
เป็นไงนิวคาสเซิลนิวคาสเซิล
ทีม Big Six อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง
นิวคาสเซิล ช่องเกลือนะครับก็แบบ
เกลือขีเครือปีอีสปอร์ต
ปกติก็กินเค็มทุกวันนะครับก็เรามันเป็นโรคไตกันนะครับ
เดี๋ยวคนดูบอกว่าพูดอะไรนักหนาน้อง <laughs> พูดได้แล้วพูดเยอะเลยอะไรครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีพี่น้องใครเปิดได้ตัวไหนทักทายกันบ้างนะครับผมใครเปิดได้โชต้าก็ทักมาหาผมหน่อยนะฮะอยากรีวิวนะ <laughs> ยังเปิดไม่ได้เลยเกดีแล้วเนี่ยไปแล้วบ๊ายบายสวัสดี
สวัสดี